มาหาอยู่หากินคือเก่าละจ้า หุ่นคนมุดน้ำนะจ้ะมุดน้ำเอาปลาหมานอยู่บ่จ้ะหมานอยู่บ่
มันตัว
<laughs> บ่หนาวบ่คนอยู่ในน้ำใส่ละปลามาให้ลูกสาวจับแน่ปลาตัวใหญ่ๆคนอยู่เทิงโคกนี่ฮ้อนแดดแห้งนะคนอยู่ในน้ำคือสิบ่ฮ้อนดอก คือสิเย็นดีตายละปลา <laughs> โอ้ยปลาปลาปลาเอามาลึบได้ปลาเอาติละลูก
เอาใส่เอาใส่ใส่
เอาใส่ใส่เก็บเอาติละ
นี่มาใส่ดอกมาใส่อยู่หัน
เอาโชว์เบิ่งจับดีๆที่สิลงน้ำเลยนะโอ้ลูกสาว <laughs> จับเอาจับเอาจับเอาดีได้ลงน้ำอย่าเอาตีนเหยียบติละ
มันบ่อยู่ดอกเปียวเว้ยคันมันถือก็ได้
อย่าเหยียบไปซ่อน
แหมมันหู
โอ้นโชว์หน่อยค่ะ
อ้าวป้าป้า
โชว์หน่อยค่ะ โชว์ปลาหน่อยติละโอ้ได้ปลามานคนอยู่ทั้งโขกกับมานคือกันนะจ๊ะหัน
ไป
ฮ้อนแดดนะจ๊ะเพิ่นอยากมา
เอาใส่อยู่นี่
เบิ่งพอเพิ่นตึกปลานะจ๊ะ
ไปไปกระเป๋า
โอ้ยเอาเสียไปใส่ใส่ลูกบ่ทันมีหม่องใส่เดี๋ยวจังไปเดี๋ยวจังไป
ค่ะมันไป
ไว้สิตกตกลงน้ำเด้
บ่หอยว่ะ
ถือไว้หัน <laughs> ใส่แล้วเอาขึ้นมาอีกเด้อนี่คนอยู่ทางโคกยังถ่ายอยู่โอ้ยมุดน้ำแล้วมุดน้ำแล้ว <laughs> มุดน้ำเล่นหรือมุดน้ำอีหลี
ถ่ายไปโหลดตัดเอา
<laughs> มุดน้ำเล่นหรือมุดน้ำอีหลีเนาะอย่าโยนลงเด้ได้ปลาแล้วอย่าโยนลงเด้
จับปลานางๆมันรุดมือเนาะ โอ้ยบ่ได้ครับ
ไปหมด
บ่หมานซ้ำบ่ได้จ้อย
เมื่อแต่แม่เมื่อทีแต่ตายแล้วจ้ะ
ไว้ออกติล่ะไปอยู่ทางโคกไปไปอยู่พูนห่มโอ้ยไปอยู่ห่มไปลูกไปฮ้อนแดดเดี๋ยวนี้อากาศเริ่มอุ่นขึ้นแล้วจ้าบ่หนาวทอทุกมื้อแล้วจ้ะ
หัวอีตอด
โอ้ยบัดนี้ผู้ถ่ายคลิปเข้าห่มก่อนจ้าฮ้อนแดดคนอยู่เทิงโคกไปก่อนจ้าบ๊ายบายจ้า